สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ระบบบริการที่ฉลาดและหลักแหลมของบริษัทสบายเซอร์วิสนะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบระบบโดยการเติมเงินด้วยอินเทอร์เน็ตนะครับ ในที่นี้ผมทดสอบผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งถ้าท่านที่มีมือถือสมาร์ทโฟน หรืออินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานผ่านเว็บได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่มีค่าธรรมเนียมในการเติม โดยผมจะทำขั้นตอนให้ดูนะครับ แค่เราเข้าสู่ระบบครับ หลังจากนั้นทุกท่านก็ใส่รหัสสมาชิกครับ และก็รหัสผ่าน แล้วก็เลือกเข้าสู่ระบบครับ หลังจากนั้นก็จะมาสู่เมนูนี้ครับ ข้อมูลส่วนตัว ซึ่งก็จะมียอดแจ้งนะครับ ว่าเรามียอดเงินคงเหลือในสบายแคชหรือยอดเงินคงเหลือในระบบอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสามสี่ ในที่นี้นะครับ ทีนี้ครับหลักการวิธีการใช้งานนะครับ ง่ายๆมากเลยครับ ไปที่เมนูสินค้าและบริการครับ ไปที่เติมเงินแบบมีส่วนลด คลิกเข้าไปเลยครับ เติมเงินมีส่วนลดนะครับ จะลักษณะอย่างนี้ครับ ซึ่งแต่ละอย่างนะครับ ก็จะมีส่วนลดที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งผมจะมาดูหน้าเว็บตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาจะมีการแจ้งบอกนะครับ ตามนี้เลยครับ One to call to move ส่วนลดเท่าไหร่ Happy เท่าไหร่จะมีบอกนะครับ หรือถ้าเป็นบัตรกดเงินสดก็ประมาณนี้ครับ มีบอกหมดเลยนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะทดสอบนะครับ โดยใส่เบอร์ที่เราต้องการเติมครับ สมมุติว่าผมพิมพ์เสร็จแล้ว แล้วผมก็เลือกเครือข่ายครับ แล้วก็เลือกจำนวนเงินครับ ผมทดสอบไป ห้าสิบบาทนะครับ หลังจากนั้นก็กดเติมเงินครับ แล้วก็จะมีข้อความขึ้นมานะครับ ว่าระมัดระวังการเติมเงินผิดเบอร์ กรุณาตรวจสอบให้ถูกต้องก่อน เติมเงินหมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ห้า สอง สอง เครือข่าย เอ เอส เป็นจำนวนเงิน ห้าสิบบาท ถ้าใช่แล้วก็ตกลงครับ บริษัทก็จะตัดยอดในสบายแคชของเราไปเพื่อไปเติมเงินให้กับเบอร์นี้ แต่ถ้าเราต้องการแก้ไขข้อมูลเบอร์หรือเครือข่ายหรือจำนวนเงินให้กดยกเลิกครับ และทำรายการใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ถูกต้องหมดผมก็กดตกลงครับ ก็จะมีข้อความขึ้นให้เราเห็นนะครับว่าภาษาอังกฤษ success ภาษาไทยระบบกำลังดำเนินการเติมเงินไปยังเลขหมาย ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ กรุณารอสักครู่ นะครับ วิธีเช็คง่ายๆครับว่าเงินเรา ไปหรือยังสั่งงานถูกต้องหรือเปล่าก็ ไปที่ ประวัติธุรกรรมนะครับ เลือกไปที่ประวัติการเติมเงินครับ สังเกตได้นะครับ จะมีตัวหนังสือบอกนะครับ สถานะ ว่ากำลังดำเนินการนะครับ แล้วก็จะมีบอกนะครับว่า หักเงินในบัญชี สี่สิบแปดจุดสองห้า นะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่าจำนวนเงินในสบายแคชตอนแรกผมมีอยู่ร้อยกว่าบาท ตอนนี้เหลือแค่ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า นะครับ ส่วนลดเท่าไหร่ครับ คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เติมเงินเท่าไหร่ เบอร์เท่าไหร่นะครับ ซึ่งบอกหมดเลยนะครับ ทั้งเวลา นาที วันที่เดือนปีบอกหมดนะครับ แค่นี้เองครับ นี่คืออะไรครับ เมื่อกี้เขียนว่ากำลังดำเนินการตอนนี้เป็นสำเร็จและเขียนสถานะเขียว แสดงว่าเงินไปที่มือถือแล้วนะครับ ไปที่เบอร์นี้แหละจำนวนเงินก็ไปที่มือนี้ ก็มีข้อความ เอส เอ็ม เอส เข้าตามปกติครับ เหมือนที่เราไปเติมทั่วไป นะครับ แค่นี้เองครับ หรือถ้าเราอยากจะเปิดร้านเติมเงินออนไลน์ทั่วไปเนี่ย เราสามารถให้มาเลือกที่พิมพ์ใบเสร็จให้เขาดูก็ได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะใบเสร็จอย่างนี้ครับ แล้วก็กดพิมพ์ครับ มันก็จะปริ้นออกมาจากเครื่องปริ้นเลยนะครับ แค่นี้เอง นี่คือขั้นตอนง่ายๆครับ ในการเติมเงิน